สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่น้องกายจะมาทำส้มตำปลาร้ากินแบบแซ่บๆนัวๆค่ะ กินมื้อเที่ยง ในชั่วโมงเร่งด่วน เครื่องปรุงก็มีน้ำตาล น้ำปลา ปลาร้า น้ำมะขามเปียก พริกกระเทียม ตามใจชอบเลยค่ะ ใส่ชูรสจะได้ตำง่ายๆ ใส่มะนาวไปลูกหนึ่ง ตามด้วยมะเขือเทศ ชูรส 1 ช้อนครึ่ง น้ำปลาร้า 5 ช้อนโต๊ะ น้ำปลาตามชอบ อันนี้น้ำตาลนะคะ น้ำตาลปิ๊บ แม่น้องกายต้ม ใส่ 3 ช้อนโต๊ะ อันนี้น้ำมะขามเปียก ใส่ 4 ช้อนโต๊ะ ใส่มะเขือเปราะลงไปด้วยค่ะ ใส่มะละกอไปเลยค่ะ ล้นๆครกเลย จัดเต็มถาดเลยค่ะ แล้วก็ตำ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 จนมันเข้ากันค่ะ ชิมดูก่อนว่ารสชาติเป็นยังไง ใส่น้ำปลาร้าเพิ่มอีกค่ะ น้ำตาลเพิ่มอีก 2 ช้อนโต๊ะ เรียบร้อย ใส่ถาดเลยค่ะ เทใส่ถาดเลยค่ะ ล้นๆ จุกๆ กินกับผักสดเยอะๆเลยค่ะ มาค่ะทุกคนมากินส้มตำกับแม่น้องกายตำปลาร้า มีหน่อไม้แล้วก็มีผักสดกับแก้ม แล้วก็มีประกอบ มาค่ะ ท้ายคลิปนี้ฝากกดติดตามกดกระดิ่งติ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องกายด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ